สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้มีโอกาสมาบ้านม่วงไข่อีกเทื่อหนึ่งครับผม พาพี่น้องมาจอบเห็ด พาพี่น้องมาจอบเห็ดบ้านม่วงไข่ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรครับ แต่ว่ามาตอนนี้มันเวลาเที่ยง เวลาบ่ายแล้วครับ ลูกค้าเพิ่นก็สิเป็นเงียบๆ แน่ แต่ว่าก็ทยอยมาเรื่อยๆ อยู่ครับ แม่ลาวว่า ทยอยมาเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้เห็ดปวก โอ้ย เห็ดปวก 100 เด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่ลาวว่า เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้นี่จาน 200 เด้อนะแม่เนาะ 200 เด้อครับเด้อ นั่น ถ้าเอาสองจานก็แถม โอ้ย ลดลงมาอีก เหลือ 250 พี่ เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่แม่ลาวว่า ถ้าเอาเบิดนี่จังสิได้สี่ถาดนี่ 200 แม่ลาวว่า พาเข่าใหญ่ๆ พุ้นนะ สี่พา สี่พา 200 เห็ดละโงกนี่ครับแม่นี่เป็นไข่ๆ นี่ 200 คือกันเนาะครับเนาะ เห็ดละโงกก็เป็นไข่ๆ นี่ก็ 200 คือกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนะ ดอกตุมๆ ก็มี เห็ดตะไคร้ 200 เห็ดละโงกก็ 200 ครับ มีเห็ดปวก 100 แล้วก็นี่ละ เห็ดตะไคร้บานๆ เนี่ย แม่ลาวว่าถ้าเอาเบิดสี่อันนี่ 200 ครับผม นี่นะ ครับผม เนี่ย มันมาสวยแล้ว เพิ่นก็เบาบางแล้ว เพิ่นก็ไปทางพุ้นเบิด คนเพิ่นก็เบิดแล้ว เพิ่นก็เมือแล้ว มาเบิ่งทางพี้ดูแม่ลาว เป็นจังไดแน่ทางนั้น ลูกค้าเขาเจ้าก็มาเรื่อยๆ ครับ ซื้อแล้วก็ไป ไปแล้วก็มา วนไปวนมา ป๊าด ไข่น้อยๆ ตุ่มๆ โลหนึ่งบ่แม่นี่
จ้ะ
โลเท่าไหร่ครับ 350 เด้อครับเด้อ เป็นไข่ๆ
นี่ม้วนหนึ่ง งาม
ใส่ละ ป๊าดโท้ย หลายขนาด โอ้ย พี่เพิ่นเอาถุงห่อไว้ซื่อเด้อพี่น้องเด้อ กันลมกันแดดนำ มันฮ้อน ป๊าด เห็ดละโงกพาเข่าแดงๆ นี่เท่าไหร่ครับนี่
350
350 เด้อ โอ้ ลาวเลี้ยงงามเด้อครับ แต่ว่าต้องเอาถุงครอบไว้นะ เดี๋ยวมันสิเหี่ยว มันแดดแฮงหลายมื้อนี้ เห็ดปวกก็มีครับ โอ้ มีหลาย มากมายหลายหลาก อันนี้เห็ดรวม เห็ดรวมก็มีเด้อครับเด้อ นี่หลาย พี่ เห็ดรวมพาใหญ่ๆ นี่เท่าไหร่กันครับ
100 ค่ะ
100 เด้อครับเด้อ ตัวนี้ ถุงห่อไว้ พี่ครับ พี่ หลายๆ คือกันเลย เห็ดละโงก เป็นไข่ๆ เห็ดปวก เห็ดปวกจานเท่าไหร่นี่ครับเนี่ย ทางนี้
ปวกจักบาท
เห็ดปวกบ่ฮู้นี่ครับ ถาดนี่เพิ่นว่านี่ครับ
โอ้ 100
100 นะครับเด้อ เห็ดปวกงามๆ เลยจานน้อยๆ กำลังบาน เห็ดไข่ พุ้นนะ เบิ่งแน่ครับ มาเลาะได้เด้อครับเด้อ ไผผ่านไปผ่านมาช่วงนี้เห็ดหลาย ตอนเช้าๆ แฮงหลาย อันนี้เฮามาบ่ายๆ แล้วมันก็สิเบิดแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ นี่ละบ้านม่วงไข่ บ้านยางเครือนี่ละ แถวอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร โอ้ย ตะวันซ้อนนะครับเด้อ มาแตะเช้าแฮงสิหลาย เพราะว่ายามสวยพุ้นครับ เพิ่นว่ายามเช้าๆ ยาวไปพุ้นล่ะ ตอนนี้เฮามายามสวยมันก็เริ่มเบิดจักหน่อย พองแดดฮ้อนครับผม
มาทางนี้ก็แนะนำมาแต่เช้าจักหน่อย มาสายเนี่ยแหละมัน
เนี่ยเรากำลังเลือกเห็ดปวก ขายาวๆ เลย เห็ดปวกเก็บมาใหม่ๆ กำลังเลือกใส่จาน <laughs> เพิ่นเอิ้นเห็ดปวกหยังนะแม่ เห็ดปวกกลาง เก็บมาแม่เรากำลังเลือกใส่ถุง
ตั้งเฉพาะที่เดียว
งามงามเนาะ เออ ไข่น้อยๆ น้อยๆ ก็ตาดีเลย
แสดงว่าอีกจัก 2-3 มื้อแฮงสิหลายแล้วนะครับ มันยังเป็นไข่
มันยังมีไข่น้อยหลายเนาะ
ไข่น้อยมันกำลังหลาย แต่แม่นเพิ่นหาเห็นไข่น้อย
ต้องตาดี
เลยพี่น้อง ถ้ามันติดฝน ถ้ามันฝนมาอีกเทื่อแฮงสิโผล่หลาย แต่ว่าช่วงนี้มันก็สิแห้งไปแหน่จักหน่อย
พุ้นล่ะครับ ทางเขาไปหาเห็ดเพิ่น เพิ่นก็สิหามาแต่นี่ล่ะ อยู่บ้านม่วงไข่ครับ ขึ้นไปทางนี้ ทางนี้สิไปบ้านม่วงไข่ ไปอำเภอป่าติ้ว อำนาจเจริญ แล้วก็เขมราฐครับผม ส่วนข้างหลังผมนี่สิไปอำนาจ เอ้ย เว้าผิด ข้างหลังผมนี่สิไปยโสธรครับผม สิไปจังหวัดยโสธร ประมาณ 20 กว่าโลนิดๆ ครับ ไปข้างหลังนี่ ยโสธร <laughs> วนไปวนมาลูกค้าเบิดไปแล้วยกหนึ่ง เอาสัญญา นี่ไหม งามงาม 20 บาท โอ้ย 200 บ่เป็น 20 บาท ลงถาดละ 200 โพดโพอีหลี
ไข่โพนมันจะดอกใหญ่ดอก
งามงาม สี่ถาด 200 ครับผม สี่ถาด 200 บาท โอ้ย แม่เรา
ทางถูกที่ชั่วเขาปุ่นนะบ่บาดนี้แต่
กินน้ำกันนะจ้า
แม่ขายถาดเท่าไหร่นะแม่นี่
สามจานร้อยจานละ50สามจานร้อยค่ะ
เนี่ย สามจาน100จานละ50 บาทได้คันเอา100ได้แถมจานหนึ่งอะนะบอกง่ายๆ <laughs> มันเป็นเห็ดร่วม วังเสาเต็มเบิดบ่แม่นี่วังเสาว่างเต็มเลยบ่ครับ
เต็มเลยค่ะ
โอ้ ย เสียดายเด้อเดี๋ยวหาหกจานวังเสาเต็มโต๊ะ
นี่ยังมาเศร้ามาสิได้งามๆแต่ว่าคนสั่งเลยโอนเงินให้แล้วพร้อม
นั่นพระเจ้าสั่งเรียบร้อย คุณน่ะ
เนี่ยงามๆนี่สิ
อุ้ย หัวดอกเหลืองๆตุ่มๆเลย
แม่มื้อเช้ามีแต่แบบ
แบบนี้โลเท่าไหร่ท่านแม่
อัน400 430
430
แม่นเพิ่นโต
เพิ่นก็เก็บออกมาแตะปลาเฮานี่บ่ครับใหม่ๆ โอ้
นี่ละง
งามๆเลยครับผมเนี่ยเขาเจ้าสั่งไว้แล้วแม่แล้ววะ สั่งเรียบร้อย คุณ ปกติเราก็สิว่างทั้งโต๊ะไม้นั่นเต็มโต๊ะไม้จนได้กลางโต๊ะอันนี้พี่น้องคิดเบิ่งโลดเข้าไป จนได้กลางโต๊ะขยายออกมามันเต็ม โอ้ย โพดโพ อีหลี อีหลีอีหรอ พูดนะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องพูดนะ
ตลาดบ้านม่วงไข่ผู้ใดมา
โพดโพ
เนี่ยเราอยู่ที่สายทางนี้เนี่ย ส่งทั่วประเทศไทยด้วยครับ
เลือกกันเลยจ้า มักตัวใดก็เอา
โอ้ มาขายเห็ดบ่เนี่ย เออพี่น้องเห็ดเราโอ้ยคนซ่อนหลายจานเท่าไหร่นะแม่นี่ แบบจังซี่ ฮะ
เฮ้ยร้อยเดียว
100เดียวแม่เราอะ ฮะ
50 บาท
50 บาท ว่าตัวแรกว่า200หรือ100หรือ50 บาทแล้วว่ะ โอ้ย
ว่าที่ใจบ่เห็นบ่แม่เราว่าขายหกจานร้อย
โอ้น่ะ อึ่งก็ขายอึ่งตามฤดูกาลช่วงนี้เห็ดไปก่อน นั่นแหละครับ
ผู้ใดสนใจ
เห็ดกงเห็ดไข่ ตรงนี้เห็ดปวกล่างให้แล้วนี่จานเท่าไหร่ท่านแม่
ลางเทื่อก็100ลางเทื่อก็80
แน่มีลางเทื่อ100ลางเทื่อ 80
มา100เขาเจ้าก็ต่อสามถาด200
น่ะลดลงไปเรื่อยเด้อแม่ค้าใจดีเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องต่อเพิ่นลดให้เอง โอ้
ลดก่อน
ลดก่อนลูกค้าสิต่ออีกโอ้ย เออพี่น้อง คันสิมาหาเลาะเห็ดตลาดไปบ้านม่วงไข่ที่ว่านี่คือแนะนำให้มาแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสวยๆมาซ้ำนี่มันก็มีอยู่ดอก แต่ว่ามันก็สิแพงแน่เอ้ยมันก็สิเบิดแน่จักหน่อย
แม่วงหรือว่าเจ๊วงเลยครับ 094 554 9926
ว่าจังได๋ก็
มีแบบสดพร้อมเด้อพี่น้องครับ
จื่อเบอร์บ่ได้เบอร์แล้วว่าจังได๋ก็
ถามแม่
เอาไว้ดูแม่เดี๋ยว
นี่
09 945549926
ครับ
เจ๊วง
เจ๊วง ส่งทั่วไทยครับผม ส่งเทิงรถทัวร์ รถห้องเย็น ห้องหยังส่งเบิดเนาะแม่เนาะ ดอกสดดอกต้มก็ส่งเบิด แล้วแต่จังใดก็ครับ สั่งเอา โทรมาคุยกับแม่เรา ว่าสิเอาแบบใดจังใด แม่เราจัดให้เบิด นี่แบบนี้เฮาตบ เอ้ย เฮาต้มเฮาหยังให้แล้วเนาะครับเนาะแม่เนาะ ต้มแล้ว แบบนี้แม่เราก็ส่งคือกัน หรือว่าลูกค้าอยากได้แบบสดก็คุยกับแม่เรา เพราะว่าเราพุ้นเบิ่งกล้องเราใส่ <laughs> ไปห้องเย็นก็มี ไปรถทัวร์ก็มี มีทุกแบบ มักแบบใดครับ โทรมาถามเราเบิ่งได้ ช่วงนี้หลาย เห็ดละโงก เห็ดปวกก็มี
เช้านี้เห็ดจุ่มแม่เนาะ ออกมาค่ะ เห็ดเต็ม
โอ้
อันนี้มันเป็นเห็ดรวม
โอ้ โทนซ่อนนะครับเด้อ
มีฮอดของฝากของต้อนกับแม่บัดนี้ อย่าลืมครับ ผู้ใดสนใจเห็ดหรือว่าอยากได้เห็ด โทรมาสอบถามได้
นี่แหละครับ ติดถนนใหญ่แล่นผ่านก็พ้อโลด
เห็ดละโงก
นี่ครับ ก็เหลือบ่หลายปานใดแต่ละร้าน เพราะว่าลูกค้าเพิ่นก็เริ่มมาแต่เช้าแล้วนะครับ แนะนำให้มาแต่เช้ามันจั่งมีเห็ดหลาย หลากหลาย <laughs> ไปมากก็เริ่มสิเบิดแล้ว มันก็ยังพอเหลือเล็กเหลือน้อย โอ้ บ่แม่นสิได้กินตำบักหุ่งตำบักถั่วซะเกินบ่บาดนี้ <laughs> แม่เรากำลังสิตำบักถั่วแล้วบาดนี้ โอ้ เห็ดปวกก็มีเด้อครับเด้อ <laughs> พู้นน่ะ เห็ดก็บักหลาย ใกล้สิเบิดแล้ว เหลือแต่เห็ดรวม
กินน้ำอิ่มท้องขาแล้วจังต่างเมือ
ครับ <laughs> พอเราว่ากินข้าวก่อนแล้วว่า โอ้ นี่แหละครับ ถ้าผู้ใดสิผ่านไปทางยโสธรหรือว่าสิไปทางอำนาจเจริญ ไปเขมราฐ อยู่ติดถนนสี่เลนนี่แหละครับ ตลาดบ้านม่วงไข่ เปิดทุกวันครับผม ตั้งแต่เช้ายันค่ำยันแลงพุ้นล่ะ จนกว่าของเพิ่นสิเบิดครับ แต่ว่าคันเป็นไปได้ก็แนะนำให้มาแต่เช้าๆครับผม เพราะว่าช่วงเช้าๆเห็ดเพิ่นสิหลาย นี่มันกำลังบ่ายโมงบ่าย 2แล้วครับ เห็ดก็สิเริ่มสิเบิดแน่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังพอมีอยู่ แต่ว่าคันเป็นไปได้มีโอกาสกันอยากให้มาแต่เช้าๆ เห็ดจั่งหลายนะครับ มาเลย ช่วงเช้าๆมาเลย เห็ดหลายๆงามๆ มันจั่งรู้ทางเลือกเนาะแม่เนาะ อันนี้มันเริ่มเบาบางแล้ว ใกล้สิเบิดแล้วนี่ เหลือแค่นี้
จังหวัดยโสธร ถ้าผู้ใดมาเด้อครับ แนะนำให้มาตั้งแต่เช้าๆแหน่จักหน่อยครับ เดี๋ยวเริ่มเอาเห็ดออกมาวางขาย
โอ้
ถืกลมแน่ก็แห้งก็เลยเป็นบ่งาม
แม่น
ช่วงเช้าๆนี่แฮงงามเนาะแม่เนาะ ถืกลมถืกแดดแน่ก็เริ่มเป็นสีบ่ค่อยปานใดแม่แล้วว่า แต่ว่าก็ยังงามอยู่เด้อครับเด้อเบิ่งนะ
ช่วงเช้าก็ทำได้น้อยไม่งาม ช่วงสายมาก็ทำได้ล่ะคือผู้เฒ่า
เอาละ นั่นนะพี่น้องเอ้ย ครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดทางบ้านม่วงไข่ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไผสนใจ
แม่เราว่าให้มาแต่
มาแต่เช้าๆ
ถ้ามาบ่ายๆ
มารอบบ่ายก็จังซี่ล่ะ
ถ้ามาช่วงบ่ายๆ
ครับผม